อันนั้นมันเกียร์เต่า <laughs> ใส่เกียร์กระต่ายแม่ ใส่เกียร์กระต่าย โอ้ขึ้นไลฟ์พี่น้องเลย <laughs> อยากไถนาครับพี่น้องครับสวัสดียามสวยๆยังเลยครับผม อยากไถนาว่าสันวะ ก็เลยมาจัดให้ครับ <laughs> ใส่เกียร์ก็มาถึกพี่น้อง <laughs> สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี นะครับสุปูสุคนนะครับผม <laughs> มาครับผมมาครับบ่มีเวียกบ่มีงานครับมาครับเข้ามาเม่นครับมาว่ามาจ๋ากันครับนั่งคุย เว่าหัวมวนกันอยู่นี่ครับพี่น้องครับผม พอดีนะครับ คุณตานะครับคุณว่าเอออยากลองเบิ้งมาสันว่าคนขับรถบ่ค่อยว่างครับ ผมตอนนี้ครับ ไปไถนา เอามาไถของตาให้แน่เพิ่นว่าเด้เดี๋ยวตาสิไถเองหั่นดอก ใส่เกียร์ก็บ่ถือครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ตาเพิ่นสิไถเองนะครับ ผมหน้าของเพิ่นเองครับ หน้าพ่อตาครับ หน้าพ่อใหญ่ครับ เดี๋ยวตาสิไถเองหั่นดอก <laughs> สวัสดีด้วยครับ ผมสวัสดีนะครับ แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี นะครับสุปูสุคนครับ สวัสดีนะครับ หลังจากที่เฮ้านะครับ ผม ได้ทักทายกันว่างเมื่อเช้าครับ เล่นโบกรถครับทั้งตาทั้งหลานครับ ผม <laughs> พากันไปเอามิมครับ วันนี้ว่าอยากลองเบิ้งคนว่า <laughs> ไถหน้ามันเป็นยังไงคนว่า <laughs> ก็เลยจัดให้ครับมื่อนี้ที่ถือกล้องให้ครับให้ไถเองครับมื่อนี้ครับ <laughs> น่าจะของงามมางามก็เฮ็ดเอาเองเด้อสันดอกว่า <laughs> เขาทาอยู่เลยล่ะครับ <laughs> ขับแต่สร้างครับมื่อนี้มาขับรถเธอหนึ่งครับ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผม <laughs> ต่อครับต่อครับผม <laughs> มาเบิ่งหนาดคนขับรถครับผมขับแต่สร้างครับผม <laughs> เอามาครับมาครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาใหม่ครับพี่น้องครับผม ใส่เกียร์กระต่ายแหม เกียร์กระต่ายบ่เกียร์ขากนะ ขับได้แต่เกียร์สโลว์มันมา เอาจังไดก็เอารถครับน่าจะของ ขับมาทักมาทายกันครับพี่น้องครับผมขับมาทักมาทายครับพูดคุยทักทายกันพี่น้อง อยู่ว่างๆนะครับผมมื้อนี้ครับผม เวลาว่างนะครับ มื้อนี้ก็งานสร้างนะครับก็ซบเซานะครับผม บ่ค่อยสิมีงานนะครับงานสร้างส่ำใดนะครับผมโอ้ไทยงามอยู่ตัวนี้เขาทายอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่หัดครับครับ โอ้ <laughs> ทำได้ทุกอย่างเนาะระวังติดลมเด้อย่านอยู่ครับผม <laughs> ย่านอยู่ครับเพราะว่าดินแห้งใหม่ๆอยู่เด้ครับ อยากล่องมันว่าอยากล่อง อยากล่องกับจัดให้ครับพี่น้องครับรถกับรถเจ้าของเอารถครับ <laughs> ก็ท่าอยู่เด้อล่ะครับ <laughs> เอาเข้ามาครับพี่น้องครับมานั่งเล่นครับว่าหัวกันนี่ครับกันบ่มีเวียกบ่มีงานดอกหวะครับ ช่วงสายๆจังน้อยครับผมช่วงยามมื้อเช้ากับพาหมูน้อยไปแล่นมิมมาแล้วครับ <laughs> โอ้ สงสารงอครับผมทั้งจูงมือกันแล่นทั้งลูกทั้งหลาน <laughs> อันนี้ปูเพิ่นอยากลองครับผมคุณตานะครับเพิ่นอยากครับโอ้ยใบนะ ใบผานข้างหน้าคือวาวขึ้นนะ ว่าแกดินไปพร้อมต้นนั่น โอ้ เอาดึงขึ้นหน้าเลยพานข้างหน้าเลย ดึงเว้ย <laughs> โอ้ยขับไปนำเกตไปนำมันมันมันสิเสมอได้ ดึงพานขึ้นหน้า พานข้างหน้าไหม บ่แม่น <laughs> มันสิไปได้จากสันหนอ <laughs> บ่แม่นนี่แม่ บ่ <laughs> โอ้ยมาฟังเลยนี่แม่ อ่า พานข้างหน้าแม่บ่ดึงขึ้นแน่นะแม่ เดี๋ยว นี่แม่ พานหน้าแม่ พานข้างหน้าคือว่าดึงขึ้นแน่ โอ้ มันสิไปได้เนาะมันสังเกตทางหน้าทางทันไทยไปข้างหลังเนาะ โอ้ยว่าอะไร เนาะ แมนครับ เป็นหน้าของเพิ่นเองครับผม เป็นหน้าเพิ่นเองครับเพิ่นไถเองครับผม <laughs> โอ้ยไปทางผ่านหน้าผ่านหลังมันสิไปได้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ย <laughs> อยากลองครับอยากลอง <laughs> เคยขับแต่ได้ลาดยางครับผม <laughs> ลงทุ่งนาบางเทื่อนึงครับ <laughs> หน้าตาเดี๋ยวคนว่าเดี๋ยวตาไถเองนะ <laughs> เอาลงทั้งสองผานเลยพี่น้องทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้า สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี นะครับสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีย่ำสวยๆอย่างน้อยครับผม กำลังจางนะครับเทบ่ได้พอกันนะครับหลายคลิปอยู่ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานสร้างนะครับผมจังน้อยก็ได้พอกันคือเก่าครับผมประมาณ เดือนกุมภาครับผมเดือนกุมภาน่าสิมีงานอีกครับ แมนครับผม <laughs> แต่มาว่าเมื่อยนะครับคนไทยเนี่ยเมื่อยครับแล่นบอกน้ำครับ ใส่เกียวท่านถือครับน้อง <laughs> วันนี้พ่อใหญ่เหมาลงมือเองเลยแมนครับผมแมนครับ <laughs> น่าจะคลองเพิ่นครับ คนอยากได้งามสันได้ทายเอาเองโลดตาสันดอกวะ <laughs> ยิ้มไปเปยอย่างเดียว <laughs> บ่เคยขับจักเทือนะครับพี่น้องรถผมเนี่ยบ่เคยขับแบบคุณตาบ่เคยลงจักเทือนะครับ บ่เคยลงมือตัวเองนะครับบ่เคยลงมือเจ้าของครับ ลองเบิ่งว่าซั่นว่าเป็นจังไดเนาะ <laughs> เอาตีครับ <laughs> หมูแบนน่ะกินผึ้งยังคะแม่ <laughs> ติดตามกินข้าวหน้าอยู่เด้อครับผมได้กินแล้วครับน้องครับ เมื่อเช้าครับได้จูงมือหลานหน่อยแลนอยู่ครับผม โอ้ยปูก็เฮ็ดคักเฮ็ดแน่พดครับ พาหลานไปเอามิมครับผมไปเอาผึ้งครับไปตีผึ้งเมื่อเช้า เอาก็เอาแบบสดๆครับผม ตากล้องได้จูงมือหลานแลนครับ <laughs> แตกวุ่นๆอยู่ครับ <laughs> อ๋อหมูไปไหนมากครับผม หมูถ่ายอยู่บ้านครับถ้ากินข้าวอยู่ครับตอนนี้ครับผมเดี๋ยวจะมีกันช่วงบ่ายๆคุณตาบอกว่าจะชวนลูกชวนหลานนะครับ กันละก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ว่างๆกันมานะครับผมมากินข้าวนำกันนะครับผมมา มาสังสรรค์นำกันนะครับแจ็คน้อยนะครับก็มี มีโปรแกรมอยู่ครับจะกินข้าวหลังบ้านนะครับเป็น กระท่อมนะครับเป็นเถียงนานะครับของคุณตานะครับผม เรานี่เป็นอะไรกับแกเป็นญาติหรือเปล่าคะอ๋อครับผม ตากล้องมาครับ เป็นหลานเขยนะครับพี่น้องครับผม <laughs> คุณอีหยังน้อนี่ วิเชียรมาครับ วิเชียรวงชัยวะครับครับผมก็ได้เครือญาติครับผม ครับผมมีแต่ญาติญาติกันนะครับผมมีแต่เครือญาตินะครับ บ้านไก่เรือนเคียงแล้วครับ มาเฮ็ดมาอยู่นำกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาทักนะครับที่เขามาเม่นนะครับที่เขามาเป็นกำลังใจนะครับอยากฮู้อีหยังนะครับอยากทราบอะไรนะครับเม่นเขามาพี่น้องครับผม เม่นเขามานะครับตอนนี้ให้คุณตาเรามวนไปก่อนครับกำลังมวนทันว่ามันมัน <laughs> มันหลาย เคยขับแต่รถปิกอัพ เคยขับแต่หกล้อเมื่อนี้แหละครับรถไถ <laughs> ครับผม คุณประเสริฐนะครับ คุณประเสริฐนะครับผู้ออกนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาทักมาทายครับผม <laughs> มันแล้วมันแล้วจันวะ <laughs> เอาเข้ามาเม่นนะครับพี่น้องครับผมช่วงนี้ยังมีโอกาสนะครับผมก็ไล่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ครับมามวนนะครับมาเป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานนะครับ เอฟ ซี นะครับสุภูสุขคนนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้าใจนะครับที่เขามาเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องด้วยครับผม ไปเฮ็ดอีหยังอีกดอก <laughs> ออกนอกตำราอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปทั่วเนี่ย <laughs> สวัสดีนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมสวัสดีย่ำสวยๆอย่างน้อยครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีฝากต้นไปทางปุ่นน้ำครับผมทางฝั่งสุรินทร์นะครับผม ถ่ายตอนทานมื้อกลางวันด้วยนะคะครับพูดครับผมครับเดี๋ยวเสร็จท้ายอย่างเบิ่งนะครับ ออโตเมติกนะครับผมคุณออโตเมติกเนาะครับ ครับผมจะสิไล่นะครับผมแต่บ่แน่ใจนะครับผมว่าผมสิไล่ได้บ่กันผมบ่ได้ไล่นะครับ ก็สิให้เป็นคุณตานะครับเขาไล่แล้วก็ว่าจะมีช่องเงินเดือนอยู่เด้ครับสิมา กินมื้อเที่ยงนำกันอยู่ครับอย่างเช่นกับหมู่แซมสันขวัญเมืองนะครับหมู่ลูกหมู่หลานนะครับ แฟมิลี่สีทับไทยกันนาสิมานะครับผม มาไถหน้าให้น้ำแน่ครับ <laughs> คือสิไถเขาดีเนาะรถคันใหญ่จังสิอันนี้ดินบ่ทันแห้งวันไหนครับผม <laughs> คุณน่ะโอ้คนไงงงเลยพี่น้องเอ้ย บอครับผมตอนนี้บ่ได้อยู่สิบยี่สิบหลังนะครับผมตอนนี้อยู่บ้านพี่ม่านครับผมบ้านพี่ม่านพ้นเงินครับผม ตอนนี้มีนัดอยู่ทางบ้านพี่ม่านพ้นเงินครับ อันนี้ดินบ่ทันแห้งซ้ำใดครับเขาดีครับเขางามพูดครับพี่น้องครับผม โอ้ควันเล่นเท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางใดนั่นควันเล่น โอ้ควันเล่นผ่านมาวันหนึ่งพี่น้องพุ่นขี่รถไปละ วิววิวเลย <laughs> บ่ยอมมาเลยครับ <laughs> สวัสดียามสวยๆนะครับพี่น้องครับผมโอ้ยไถหน้าคือหักหน้าหักหลังจะสั่นเนาะบัดนี้เนาะ มาพี่ก่อน <laughs> ว่าอื่นควรเล่นเขาพูดแล้ว อันนี้เป็นเครือญาตินะครับผมเครือญาติอีเลียนะครับ ขนาดทงหน้านะครับห้องหน้าก็ยังอยู่ติดกันนะครับควานเล่นหมูหยังกับหมู กระผมนะครับแล้วก็คุณตาเนี่ยครับจะมีทีหน้าประมาณ ก็ติดกันเนี่ยสิเป็นแถวเป็นแถวเป็นเสียนะครับเพราะว่าเป็นเครือญาติกันนะครับผม ควานเล่นมา <laughs> ติดตามพลายหนุ่มสุรินทร์ค่ะ อ๋อครับผม คุณหมวยไง ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาทักทายนะครับนี่ครับมาฮอดแล้วครับนี่ครับ ควานเล่นก็มานี่นะครับสงสัยมีนัดนะครับกับคุณตานะครับคุณตาเล่าว่าเล่าสิผ้า มากินปลานะครับผมกินปลาอยู่หลังบ้านนะครับผม เดี๋ยวเสียเอิญครับเดี๋ยวเสียเอิญควรเล่นเสียได้ยินวะเนาะ ควรเล่น <laughs> มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่นี่โอ้ จะได้ขับรถหักหน้าหักหลังหักข้อไปทุกทีบแท้ ขับตรงๆเลยว่าว่าควรไงกลุ่มเลยนะ ว่าเป็นที่ตายว่ารถขน้อยวันนี้ <laughs> โอ้ยสูตรใดเนาะไทยหน้าแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ <laughs> โอ้ย <laughs> เอาเฮ็ดไปได้เจ้าของ สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ครับผมอยู่ศรีสะเกษครับใกล้ๆบ้านกันครับผม อ๋อครับผม คุณประเสริฐนะครับผม กันมีโอกาสนะครับกันบ่มีโรคนะครับบ่มีโรคติดต่อนะครับก็สามารถมาแวะเวียนนะครับมาพูดคุยเว้าจากันได้ครับพี่น้อง บ่แม่นอิหยังดอกครับผมก็อยากเห็นหน้าพ่อตานะครับสุผู้สุคนนะครับผมก็ว่าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือ คนในกลุ่มเดียวกันนะครับผมที่เขามาให้กำลังใจนะครับคิด ก็คิดว่านะครับทำนองว่าเป็นเครือญาติกันนะครับพี่น้องครับผม ครับเขามาเล่นนะครับเขามาเม่นมาให้กำลังใจก่อนครับช่วงนี้ครับผม มาดามจ๋านะครับสวัสดีค่ะคุณน้าหวังสวัสดีครับผมสวัสดีด้วยครับผมสวัสดียามเช้าๆครับผมวันนี้บ่ได้ขับรถเองครับผมบ่ได้ไถนาเองครับ ให้เจ้าของหน้าเพิ่นไถเองครับพี่น้อง จักใส่เกียร์อีหยังต่อหยังไถไป <laughs> บ่เป็นหยังเพิ่นว่าหน้าตาตาไถเองคุณ <laughs> เอาจัดไปครับ <laughs> บ่แม่นควรเล่นที่อยากไถน้ำบ่พุ่นครับ ไปเผาเตาเฟียงอยู่พุ่นทั้งพุ่นครับ คนเล่น มาเพ่มาเพ่ มาให้ถามแน่รวยแล้วบ่ มาพี่ก่อนมาให้ถามแน่ <laughs> ไปหมู่บ้านช้างมาเมื่อวานนี้ครับอ๋อครับผมพอดีบรยูนะครับผมคุณประเสริฐนะครับ เออไปเยี่ยมนะครับไปถามข่าวนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยนนะครับถามข่าวนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม ยังได้เฮากับพี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าปะอย่าทิมกันเด้อครับผม <laughs> คุณปู่เก่งมากๆอย่าไปหาปู่กับน้าหวังจังเลย ครับผมมาได้ครับมาได้มาได้ครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับผม ก็คือเก่านะครับเบิ่งในคลิปว่าวจาจังใดก็โตจริงเรียงน้ำก็คือเก่านะครับคนมักมวนนะครับผม ครับเรากันคุยจากันมวนจังซี่นะครับผมคือเก่านะครับ มีโอกาสนะครับก็อยากให้มานะครับอยากให้แวะเวียนนะครับผมเพราะว่ากับบอสิสมาร์ทนะครับไปหาแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ทุกผู้ทุกคนนะครับผม <laughs> งานบวชควานเสือเอาพ่อเสกออกงานไหมครับก็คิดว่านะครับผม คิดว่านะครับคิดว่าก็น่าจะได้ไปอยู่ครับผมเพราะว่าเป็นงานของซีโอนะครับผม สิบสองกุมภานี้หมวยงายครับผม สิบสองกุมภา น่าสิมีงานนะครับแมนโม บ่ทันได้เบิ่งปฏิทินอยู่ครับผม <laughs> มาแล้วครับผมควานเล่นมาแล้วพี่น้องโอ้ได้สเล้งคันใหม่ตัวนี้
ครับผม
โอ้ เป็นแล้วควานเล่นมาแล้วครับ <laughs> มีนัดด้วยครับแม่นบ่มื้อนี้
ครับมีนัดครับกินปลา
มื้อนี้มีนัดครับผม <laughs> โอ้ได้ได้
แม่บอกว่ากินปลา
รถคู่ใจคันใหม่ตัวนี้
ครับคันไหมครับดาวมาก
โอ้ป้ายแดงด้วยนี่ <laughs>
ไปแดงครับผม
เพิ่นเอาเองนะครับคนเล่นครับผมมื้อนี้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเองคนเล่นจะเอาเองบ่ครับ <laughs> สิไทยเองบ่ครับ
ไปว่าคนจะไป โอ้ผมท่านจักนะครับผมผมสิใส่ปุ๋ยก่อนครับ
<laughs>
เอาขี้สร้างมาใส่หน้าก่อนครับผม เอาท่านไถครับ ใช่ไหมบอกว่าไปนั้น
ฮะ
จะไปวัดแห่คือเห็นไป
ไปอยู่ครับแต่ว่าอยากลองขับรถเบิ่งเบิ่งแหน่เพิ่นไทยเป็นจังได <laughs> ไทยเบี้ยวไปมาไปมา <laughs> โอ้ขึ้นหลายไทยใส่เกียร์ก็ยังบ่ถึกเลย
สายตาเราท่านบ่ได้บ่ดีบ่ได้ครับ
<laughs> ควานเล่นวะครับผมแม่นครับพ่อใหญ่ยังตกมันอยู่ครับผมควานเล่นนะครับผม
ครับตรงมันอยู่ครับ
ก็ยังตกมันอยู่ครับก็ยังบ่หายนะครับผม
ด้วยครับด้วยครับด้วยอยู่ครับ
แต่หลวงตาก็คือกันแน่แหละครับตกแห้งอยู่เมื่อวานก็แวะไปอยู่ครับผมแวะไปยามเล่าอยู่ แต่ว่าผมมีคลิปเนาะครับผม ในนามส้นโตนะครับก็ไปยามหลวงตาอยู่เมื่อวานครับก็ยังตกอยู่ครับพายทองคำครับผมตกแห้งพอ
ครับ
ตกแห้งขนาดเลยครับทองคำครับผม
เดี๋ยวขอโตไปจุดเฟี้ยงก่อนครับ
ครับผม <laughs> ไปแล้วครับคุณควานเล่น
ปลาครับไปจุดเฟี้ยงก่อน
มาจุดเฟี้ยงมาซะ <laughs> พอเสกมาท่านตกมันนะครับผม ประมาณช่วงเข้าพรรษาครับพี่น้องครับ ช่วงเข้าพรรษาครับพอเสกจิตตกมันนะครับผมหนุ่มเสกสิตกมันประมาณนั้นนะครับผม ก่อนเข้าพรรษาพอดีครับผม <laughs> ครับ อย่าว่าคุณปูเด้อ <laughs> ครับผมรักทั้งคู่มันว่าพัทยาปลดไอ้ปลดล็อกแล้วบ่ โอ้ ครับผมพัทยาปลดล็อกแล้วครับผมโอ้ดีใจน้ำครับผมดีใจน้ำครับผมปลดล็อกแล้วก็ดีใจน้ำครับผม ครับ จังใดก็ออกไปใส่มาใส่นะครับก็อย่าอย่าลืมนะครับเบิ่งแย่งเจ้าของเนาะครับเนาะปกป้องเจ้าของก็เป็นดีที่สุดนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดอยู่นะครับครับล็อกแล้วเฮาก็ต้องระวังจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กันว่าทางพัทยาตกมันก็สิได้ไปยามทางพัทยาอยู่ครับผมเพราะว่าของเจ้าของก็อยู่ทางพัทยาอยู่ครับ มีอยู่คือกันเด้ครับพี่น้องเห็นแต่ว่า <laughs> แต่ว่าให้คุณพ่อเราเบิ่งมันแย่งอยู่ครับ เป็นพังครับผมบ่มีสร้างพลายนะครับบ่มีง่าคือพ่อหนุ่มเสกนะครับผม พอดีมาอยู่ทางเพจก็เลยมาซอยเบิ่งแย่ง คุณตานะครับผมของเจ้าของก็ให้คุณพ่อเราดูแลให้นะครับ สวัสดีเด้อครับผมเด้อสวัสดีย่ำสวยๆนะครับผมสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม เป็นตะแล้วบ่มันนี่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> อยู่ตรงไหนของพัทยาคะหนูอยู่นาเกลืออ๋อ อยู่ที่ปางช้างเขาชีจันทร์จ้ะ น่าจะรู้จักดีนะครับผม <laughs> เขาชีจันทร์ครับผมคุณพ่อนะครับคุณพ่อเราอยู่ปางช้างเขาชีจันทร์นะครับผม เข้าไปเบิ่งก็ได้ครับผมเข้าไปเบิ่งมาแย่งได้ครับช้างสาลิกาเด้อซื้อวันสีเด้อ ไปบอกว่าสมหวังเด้อสิเด้อสมหวังนะครับว่าสิ <laughs> ให้คุณพ่อนะครับคุณแม่ระเบิงอยู่ตั้งพุ่นครับตอนนี้ก็อยากไปยามเล่าอยู่ครับแต่ว่าก็ไปบ่ได้ครับผมโอ้ไปเที่ยวบ่อยวะครับ อยู่มองปากทางเขาอันนี้เลยครับวิหารเซียนเลยครับผมมีปางเดียวเท่านั้นครับ เข้าไปทักเราได้ครับผม <laughs> กันมีโอกาสนะครับปกติสิไปอยู่พุ่นแหละครับปีปีนี้ก็เป็นโรคระบาดก็เลยบ่ไปนะครับไม่ได้ไปนะครับมาซอยคุณตาอยู่ทั้งปี ก็สลับทั้งพุ่นแน่ทั้งพีแน่ครับผม <laughs> เอาเด้อครับพี่น้องครับกันทังสันเนาะครับเนาะเฮาก็ไลฟ์สดมาโดนพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวจังพ้อกันนะครับติดตามนะครับไล่ต่อไปนะครับไล่ไม่นะครับเดี๋ยวคุณตาเราสิพาไปเฮ็ดอีหยังจังใดนะครับถ้า ติดตามเด้อครับถ้าชมเด้อครับตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับผม สิขออำลาพาจากไปก่อนครับผม ก็ขอให้นะครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ครับสุผู้สุคนนะครับผม มีสภานะครับมีรถขับนะครับคันงามๆนะครับพี่น้องครับ มีบ้านหลังใหญ่ๆครับผมให้นอนอิ่มๆครับให้กินซิบแสบครับสุผู้สุคนนะครับผมสวัสดีครับพรวนดินทำนาปรังเหรอครับอ๋อเปล่าครับผม อันนี้ไถหุดเลยครับไถดะนะครับไถดะนะครับเราเห็นหน้าปีเลยนะครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอกันไหมนะครับคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ